สวัสดีครับ ท่านผู้ชมกสรนิวส์ทุกท่าน ปัจจุบันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานและการบังคับใช้แรงงาน ยังเป็นปัญหาที่ทั่วโลกได้ให้ความสนใจอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อีกทั้งยังส่งผลกระทบในการพัฒนาประเทศในหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นมิติทางด้านเศรษฐกิจ มิติทางด้านสังคม มิติทางด้านการท่องเที่ยว ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รวมไปถึงมิติการลงทุนระหว่างประเทศเป็นต้น กระทรวงแรงงานได้ให้ความสนใจและได้ให้ความสำคัญกับปัญหาดังกล่าวอย่างยิ่ง จึงได้จัดให้มีโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งเป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และการบังคับใช้แรงงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอเชิญทุกท่านรับชมบรรยากาศภายในงานได้เลยครับ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุรชัย ชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน เป็นประธานเปิดการฝึกอบรม โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ โดยมีผู้บริหารจากกระทรวงแรงงาน นางสาวกาญจนาพูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และผู้บริหารจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าร่วมภายในงาน ณ โรงแรม ดิ เอเมอรัลด์ กรุงเทพมหานคร การจัดโครงการในครั้งนี้ ถือเป็นการจัดฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ภาครัฐรุ่นที่สอง ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และการบังคับใช้แรงงานบนภาคพื้นดิน จากกระทรวงแรงงาน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกรมการปกครองที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ สิบแปด จังหวัด ที่มีสถิติคดีและมีการจ้างแรงงานต่างด้าวทำงานจำนวนมาก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย ได้รับการพัฒนาศักยภาพสำหรับการปฏิบัติงานร่วมกันเป็นทีม ในรูปแบบสหวิชาชีพ รวมทั้งการกำกับ ติดตาม ให้การบังคับใช้กฎหมายของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเกิดผลสัมฤทธิ์ สามารถดำเนินคดีตัดสินลงโทษผู้กระทำความผิด และประสานส่งต่อผู้เสียหายไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อคุ้มครองช่วยเหลือ ส่งผลให้แรงงานได้รับสิทธิประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนด และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีระยะเวลาการฝึกอบรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
การฝึกอบรม โครงการป้องกันแก้ไขการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ นะครับของกระทรวงแรงงานนะครับก็ได้รับความร่วมมือหลายภาคส่วนนะครับ อาทิเช่นของ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์นะครับ กระทรวงมหาดไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วก็ของกระทรวงแรงงานที่เป็นเจ้าภาพหลักในการจัดวันนี้นะครับ ก็สืบเนื่องจากอย่างนี้นะฮะก็เป็นวาระแห่งชาติของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ นายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านได้เล็งเห็นว่าการค้ามนุษย์หรือการบังคับใช้แรงงานนั้นมันมีผลเสียต่อในภาคเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการลงทุนและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ รวมถึงความมั่นคงของประเทศด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นเราอยู่ในกลุ่มที่สองหรือ Tier ทู นะครับ แล้วก็ถูกปรับลดระดับลงมาเป็น Tier ทู Watch List นะครับ ก็คือถูกกลุ่มที่สองเฝ้าระวังนะฮะ แล้วในการวิเคราะห์หรือการให้ประเมินผลออกมาเช่นนี้ก็สืบเนื่องจากว่าไปมองว่าในรูปคดีของประเทศไทยเรานั้น มีอัตราการจับกุมนั้นลดลงนะครับ การลดลงนั้นก็จากในฐานะที่กระทรวงแรงงานที่ได้ติดตามว่าสถานการณ์ของประเทศเป็นอย่างไร ก็สืบเนื่องจากว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ทำให้ธุรกิจหลายภาคส่วนนั้นได้ถูกล็อกดาวน์ก็คือหยุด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 การปฏิบัติการค้าการขาย จึงไม่ได้มีการใช้แรงงาน แล้วก็ไม่มีภาคบริการต่างๆไม่ได้เกิดขึ้น แต่หลังจากนี้ไปเนี่ยก็คิดว่าประเทศเราก็ได้เปิดประเทศแล้ว การค้าการขายทุกภาคส่วนรวมทั้งภาคบริการต่างๆ ก็เปิดได้เต็มที่ ฉะนั้นการที่เรียกว่าโอกาสที่จะมีการใช้บังคับใช้แรงงานหรือรวมการค้ามนุษย์เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นอีก ฉะนั้นการอบรมครั้งนี้ก็เป็นการที่สร้างความรู้ความเข้าใจในตัวบทกฎหมายและก็วิธีปฏิบัติให้กับผู้เข้ารับการอบรม เพื่อไปปฏิบัติในพื้นที่ของตนเองนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็มุ่งผลสัมฤทธิ์ด้วย ก็คือจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นได้ถูกคลี่คลาย แล้วก็ไม่เกิดการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ เราก็หวังมากนะฮะในการอบรมครั้งนี้ก็ทุกภาคส่วนก็มุ่งหวังว่าการอบรมครั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะต้องนำองค์ความรู้และวิชาการรวมทั้งข้อกฎหมายต่างๆ ไปปฏิบัติเนี่ยก็หวังว่าเราจะปฏิบัติได้อย่างสัมฤทธิ์ผลแน่นอน และก็ในระยะอันใกล้เราก็หวังว่าเราคงจะได้ถูกยกระดับขึ้นมากลับมาเป็น Tier ทู หรือกลุ่มที่สองนะครับ แล้วอนาคตก็จะมุ่งเข้าไปสู่ในกลุ่มที่หนึ่งก็คือ Tier วันนะครับ อันนี้คือความคาดหวังแล้วก็มีความเป็นไปได้ครับอันนี้ฮะ
ท่านสามารถรับชมข่าวสารดีๆ ด้านแรงงานได้ที่ YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ กสล Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีคลิปใหม่ๆให้ชม สวัสดีครับ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน